สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายมื้อนี้มาพ้อกันแต่ดึกแต่เช้ากับวรรณ Channel ค่ะ วรรณ Channel ก็มีแนวทางมาวางให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันแต่ดึกแต่เช้าค่ะมันสูตรคำนวณค่ะ กับสูตรคำนวณล่างค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะ ค่ะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันสูตรคำนวณล่างค่ะ ค่ะเราก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ สูตรคำนวณล่าง ค่ะ เอารางวัลที่หนึ่งหกตัวมาตั้งค่ะ งวดที่แล้วออกห้าเก้าแปดเนาะค่ะเนาะเก้าสี่สามเก้าสี่สามค่ะห้าเก้าแปดค่ะนี่ละค่ะ เอามาตั้งเลยค่ะ แล้วก็เอาหน่วยสิบร้อยพันหมื่นค่ะ เอามาบวกกันค่ะ ภายในหาตัวดีค่ะ เอาสี่บวกสามเนาะค่ะเนาะสี่บวกสามได้เจ็ดค่ะสามบวกห้าได้แปดค่ะห้าบวกเก้าได้สิบสี่ได้สี่เก้าบวกแปดได้เจ็ดได้สิบเจ็ดค่ะค่ะ บวกไปเรื่อยๆด้วยค่ะจนจบเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าได้ห้าเนาะค่ะเนาะได้ห้าแปดบวกสี่เป็นสิบสองได้สองค่ะ ค่ะ จะบวกกันไปเรื่อยๆค่ะสี่บวกเจ็ดได้ได้สิบเอ็ดได้หนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะห้าบวกสองได้เจ็ดค่ะเจ็ดสองบวกหนึ่งได้สามค่ะเจ็ดบวกสามเจ็ดบวกสามได้ได้สิบนะคะ ก็คือได้หนึ่งค่ะ ได้หนึ่งค่ะ ลงตัวได้หนึ่งค่ะนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อคุณพ่อเด้อคุณแม่เด้อหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเอาหลักหมื่นมาบวกกันค่ะค่ะแล้วค่ะบวกไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะเป็นแนวทางเอามาว่างแต่ดึกแต่เช้าให้ท่านผู้ชม เอามาเบิ่งของพ่อเซียนหนองคายเนาะคุณพ่อหนองคายเนาะค่ะเลขล่างขึ้นมาเลยเลยค่ะ นี่ค่ะเลขล่างพ่อหนองคาย วิ่งล่างเก้าค่ะ นี่ค่ะ วิ่งล่างเก้าค่ะเพิ่นให้เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่เพิ่นบ่ได้เน้นเนาะค่ะเนาะค่ะ เพิ่นให้สามคู่สามหางค่ะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ไปจับจองลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ อันมาเบิ่งพ่อนครพนมค่ะเพิ่นให้ มางวดแรกค่ะเพิ่นวิ่งบนหกค่ะ หก บนก็จะมีหกศูนย์หกเจ็ดค่ะ ล่างก็จะ วิ่งล่างเจ็ดก็จะมี เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปดค่ะ ค่ะเพิ่นบ่ได้เน้นเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้เน้นให้ค่ะ เพิ่นก็ให้มา ข้างล่างก็มีสี่คู่เนาะค่ะเนาะข้างบนมีสองคู่สองหาง ค่ะ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เฮา คันมักกะจัดเลยค่ะ ชอบสำนักใดก็จัดเลยค่ะไปจับจองลอตเตอรี่ไว้ค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งช่องวรรณ CHANNEL ค่ะ วรรณ CHANNEL ก็นำแนวทางมาฝากแต่ดึกแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้ ไปพิจารณากันเบิ่งค่ะค่ะ ชอบกระจัดขัดกระพานค่ะ ค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางค่ะมาฝากคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมเฮาค่ะ ที่ให้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็ตรงกันเนาะค่ะเนาะสูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะตรงกันกับ เลขพ่อน้องกับเอามาจับด้วยกันก็ได้ค่ะของพ่อน้องค่ายได้ เก้าเนาะค่ะเนาะสูตรคำนวณได้หนึ่งเนาะค่ะเนาะลงตัวได้หนึ่ง หรือมันจะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบ่ค่ะ จับด้วยกันก็ได้ค่ะ ค่ะ เอา แคปหน้าจอไว้เด้อท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลาย ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ นี่ละค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้ ท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮา งวดที่แล้วอันพ่อหนองคายเพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นอาจจะบ่หลุดก็ได้ค่ะ ค่ะ เอากันมักกับไปจับจองลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ ไปสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะ อันนี้สูตรคำนวณล่างเด้อค่ะเด้อคำนวณได้มาหนึ่งค่ะ ลงโตได้หนึ่งค่ะ เอา ก็ นำมาฝากแต่ดึกแต่เช้าสามสำนัก ค่ะ มาฝากพ่อคุณแม่เฮา เอฟ ซี ทั้งหลายท่านผู้ชม ที่เข้ามาชมช่องวรรณ Channel ฝากกดติดตามช่องไว้เด้อคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทั้งหลายท่านผู้ชมค่ะ หลายสำนักวรรณ Channel ก็ยังนำมาเสนอนำมาเป็นแนวทางเหลือหลายสำนักค่ะก็ที่จะตามมา มาเร็วลงเร็วมาช้าลงช้าค่ะ มา ปุ๊บลงปั๊บค่ะจะบ่เก็บไว้ก็บ่รอช้าเลยค่ะ เอาลงให้ ท่านผู้ชมเฮาได้พิจารณาเบิ่งค่ะ เอาเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลายเหลือของแม่เหวยเนาะค่ะเนาะมายังบ่ถึงค่ะ ของคุณแม่เหวยของแม่วิทย์ค่ะ มายังบ่ถึงค่ะ แต่ค่ะเพิ่นว่าที่ให้มามื้อนี้ล่ะค่ะค่ะสายๆพุ่นล่ะค่ะก็จะ เอามาวางแนวทางให้ ท่านผู้ชมได้พิจารณาเบิ่งอีกค่ะเพิ่นมาเลยค่ะ เอาเจอกันคลิปหน้าขอจบคลิปไว้แค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ